สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าใสมีขนมกล้วยบวชชีมาฝากเพื่อนๆพี่ค่ะ ขนมหวาน มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ชื่นใจค่ะเพื่อนๆ ชื่นใจค่ะอร่อยมาก มาทานด้วยกันกับฟ้าใสค่ะ